เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 8.1 กันนะคะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง2หลัก ตัวหารและผลหาร1หลัก โดยการหารยาวกันนะคะ ข้อที่ 1 หาผลหารโดยการหารยาวนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 16 หาร 2 นะคะ เราก็นำมาตั้งหารยาวแบบนี้นะคะ 1 น้อยกว่า 2 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ2ไปหาร 16 แทนนะคะ ก็ 2 เท่าไหร่เป็น 16 นะคะ เราก็ท่องแม่ 2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 2 8 เท่ากับ 16 นะคะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 8 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 2 15 หาร 5 นะคะ เราก็นำมาตั้งหารนะคะ 1 น้อยกว่า 5 เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ 5 นะคะ ไปหาร 15 นะคะ ท่องแม่ 5 5 เท่าไหร่เป็น 15 ก็จะได้ 5 3 เท่ากับ 15 นะคะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 3 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 กันนะคะ 24 หาร 4 นะคะ เราก็มาตั้งหารยาวแบบนี้นะคะ 2 น้อยกว่า 4 เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ 4 ไปหาร 24 นะคะ 4 เท่าไหร่เป็น 24 เราก็ท่องแม่ 4 นะคะ 4 6 24 นะคะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 6 นะคะ ต่อไปข้อ 4 45 หาร 9 นะคะ เราก็นำมาตั้งหารยาวแบบนี้นะคะ 4 น้อยกว่า 9 เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ 9 ไปหาร 45 นะคะ 9 เท่าไหร่เป็น 45 เราก็ท่องแม่ 9 นะคะ 9 5 45 นะคะ ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 5 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 5 นะคะ 16 หาร 8 เราก็มาตั้งหารยาวแบบนี้นะคะ 1 น้อยกว่า 8 เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ 8 ไปหาร 16 นะคะ 8 เท่าไหร่เป็น 16 8 2 16 ลบกันก็เหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 2 นะคะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ 54 หาร 6 นะคะ 5 น้อยกว่า 6 เพราะฉะนั้นเราก็จะนำ 6 ไปหาร 54 นะคะ 6 เท่าไหร่เป็น 54 6 9 54 ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 9 นะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 นะคะ หาผลหารโดยการหารยาวนะคะ ข้อที่ 1 49 หาร 7 นะคะ 49 จะเป็นตัวตั้งนะคะ 7 จะเป็นตัวหารนะคะ 4 น้อยกว่า 7 เพราะฉะนั้นเราก็จะหาว่า 7 เท่าไหร่เป็น 49 นะคะ ท่องไม่ 7 นะคะ 7 7 49 ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 7 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 2 32 หาร 8 32 เป็นตัวตั้ง 8 เป็นตัวหารนะคะ 3 น้อยกว่า 8 เพราะนั้นเราก็จะหาว่า 8 เท่าไหร่เป็น 32 นะคะ 8 4 32 ลบกันเหลือ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 4 นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นข้อ 3 นะคะ 72 หาร 9 นะคะ 72 เป็นตัวตั้งนะคะ 9 เป็นตัวหาร 7 น้อยกว่า 9 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาว่า 9 เท่าไหร่เป็น 72 ก็จะได้เป็น 9 8 72 ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 8 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 30 หาร 6 นะคะ 30 จะเป็นตัวตั้ง 6 จะเป็นตัวหารนะคะ 3 น้อยกว่า 6 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาว่า 6 เท่าไหร่เป็น 30 ก็จะได้เป็น 6 5 3 10 ลบกันเหลือ 0 นะคะ คำตอบข้อนี้ก็จะเป็น 5 นะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 5 นะคะ 42 หาร 7 นะคะ 42 เป็นตัวตั้งนะคะ 7 เป็นตัวหารเหมือนเดิมค่ะ 4 น้อยกว่า 7 เราก็จะหาว่า 7 เท่าไหร่เป็น 42 7 6 42 นะคะ ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 6 นะคะ ตัวนี้ 64 หาร 8 64 เป็นตัวตั้งนะคะ 8 เป็นตัวหาร เราก็จะหาว่า 8 เท่าไหร่เป็น 64 นะคะ เราก็จะได้เป็น 8 8 64 นะคะ ลบกันเหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 8 นะคะ